ยินดีต้อนรับสู่ YouTube วันนี้คุณจะได้พบกับความลับของขุมพลังทางอากาศที่น่าเกรงขามที่สุดในศตวรรษที่ 21 เครื่องบินรบ JF-17 Thunder X สัญลักษณ์ของพลังแห่งสงครามผู้เปลี่ยนชะตาการรบให้กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตาเดียว มันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรแห่งการบิน แต่มันคือ นักรบเหล็ก ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายทุกศัตรูที่บังอาจจะมาท้าทาย มันคือดาบแห่งฟากฟ้าเสียงคำรามของมันคือการประกาศสงคราม และเมื่อมันโฉบผ่านท้องฟ้า ฟ้าเองยังสั่นสะท้าน เมื่อใดที่มันทะยานขึ้นสู่ฟ้านั่นคือเวลาที่ความเงียบกลายเป็นฝันร้ายของศัตรู ศัตรูไม่สามารถหลบหนี ไม่สามารถซ่อนตัว และไม่มีวันรอด Thunder X ถูกออกแบบให้รวดเร็วดุดันและแม่นยำระดับเทพเจ้า ด้วยเทคโนโลยีเรดาร์ขั้นสูง AESA ที่สามารถล็อกเป้าได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน มิสไซล์ PL-15 และ SD-10 ที่ติดอยู่ใต้ปีกของมันพร้อมพุ่งสู่เป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียง ขณะที่โลกหลับไหล JF-17 กลับตื่นอยู่เสมอมันคอยเฝ้าระวังคอยฟังเสียงของศัตรูและพร้อมพุ่งโจมตีในพริบตามันคือดวงตาแห่งท้องฟ้าและกรงเล็บแห่งสายฟ้าทุกครั้งที่มันกางปีกศัตรูต้องหลบซ่อนเหมือนเงาในความมืด ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ภูเขากลางทะเลหรือใต้พื้นดิน Thunder X ก็สามารถเข้าถึงและโจมตีคุณได้ ไม่มีที่ปลอดภัย ไม่มีทางรอด ในจังหวะเสี้ยววินาทีมิสไซล์คู่ก็พุ่งออกจากปีกแสงไฟสาดกระทบท้องฟ้าควันและเสียงระเบิดแผ่กระจายเหมือนพายุพิโรธ ภาพตรงหน้านั้นคือความหายนะที่แท้จริง ห้องนักบินของมันคือสมองกลที่เชื่อมโยงกับสติของนักบินแบบไร้รอยต่อ การตอบสนองทุกคำสั่งไม่ถึงวินาที ทุกการเคลื่อนไหวคือการสังหาร Thunder X ยังสามารถบินต่ำด้วยความเร็วสูงโฉบเฉี่ยวเข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับ มันคือนักฆ่าเงียบที่ร้ายกาจที่สุดในสนามรบ และเมื่อมันเข้าสู่โหมดจู่โจมมันจะกลายเป็นพายุแห่งการทำลายล้าง มิสไซล์ลำแสงปืนกลและระเบิดถูกปลดปล่อยพร้อมกันเหมือนฝนที่ไม่มีวันหยุด มันสามารถบินได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ภายใต้ทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะมีพายุฝนตกหนักหรือหมอกหนา Thunder X ก็ยังสามารถมองเห็นและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดมันได้ ระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัลขั้นสูง ช่วยให้นักบินสามารถวิเคราะห์และตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในเสี้ยววินาที ทุกการคลิกทุกการเล็งทุกการปล่อยอาวุธ คือการพิพากษาศัตรู มันไม่ได้เพียงแค่บิน มันเฝ้าดูฟังและจดจำพิกัดของศัตรูทุกคน มันคือเครื่องจักรแห่งการล้างบาง มันคือสัญลักษณ์แห่งการตอบโต้ มันคืออาวุธที่ทำให้ข้าศึกหยุดหายใจ JF-17 Thunder X ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่ออวดโฉมแต่สร้างขึ้นเพื่อชัยชนะ มันไม่บินเพื่อความสวยงามแต่มันบินเพื่อทำลาย มันคือคำตอบของชาติที่ไม่ยอมก้มหัวต่อภัยคุกคาม มันคือลมหายใจของอิสรภาพ และเงามืดแห่งสงครามที่ไม่มีใครหนีพ้น ดังนั้นหากคุณเคยคิดจะลองขององอ ถ้าคุณเคยคิดว่าคุณพร้อม จำไว้อย่างเดียว เมื่อคุณเห็นเงาเคลื่อนผ่านท้องฟ้า และได้ยินเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัว มันอาจจะสายเกินไปแล้วเพราะมันคือ JF-17 Thunder X พญาครุฑเหล็ก อาวุธสังหารแห่งสวรรค์ และความตายที่พุ่งมาด้วยความเร็วเหนือเสียง